สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากินมะปรางนะครับผมวันนี้ได้มะปรางลูกใหญ่นะครับ กินกับน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไรนะนนท์ทำเนี่ย
แบบว่าน้ำจิ้มมะม่วงนั่นแหละเปรี้ยว
เข้มข้นมากเลยนะใส่ข้าวคั่วใส่หอมใส่
ๆน้ำตาล
อะไรเนี่ยนนท์น้ำตาล
หลายอย่าง แต่ไม่ได้ใส่ปลาร้าตัวมานะ
เหรอ
ใช่ใช่
ผมปอกก่อนเพราะว่าเปลือกมันจะเปรี้ยวนะคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นมะยงชิดเนาะ
มะยงชิด
แต่นนท์กัดเลยใช่ไหม
โอ้โหลูกใหญ่มากเขาเรียกมะยงชิดไข่เป็ดปะ
ไข่เอาไข่เป็ดไข่ไก่ไปก่อน
ไข่ไก่อะ
อย่าเพิ่งไข่เป็ด
ยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงไข่เป็ด <laughs> วันนี้มากินของเปรี้ยวครับผม
อร่อย กรอบมากคุณผู้ชม
จิ้มในหลายกันน้ำจิ้มอ่ะ จิ้มน้อยไม่อร่อย
ระหว่างที่พี่เกมปอกผมกินจนหมดลูกแล้ว
เอาเลยเอาเลย มันเปรี้ยวนะเปลือกมันอะ เปลือกมันหนา มาคุณผู้ชม เปรี้ยวปากด้วยกัน
<laughs>
เนื้อเยอะเนาะ เนื้อเยอะ ไม่ได้หวานนะเนี่ยมันเปรี้ยวนะเนี่ย
มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ
มันยังไม่งอมอ่ะ
งอมคืออะไรครับ
งอมก็คือมันสุก
อ๋อ
สุกงอมอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จักคำว่างอม
มันยังไม่งอม โอ้ยกุยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
คุยคือคุย มาคุณผู้ชม ของเปรี้ยวครับผม
ยอด
ทันใจแล้วไม่ต้องปอก
คุณผู้ชม
เปลือกมันเปรี้ยวอ่ะ
เนื้อมันจะได้หวานๆนิดนึงนะ
เนื้อมันไม่ค่อยเปรี้ยวแต่เปลือกมันเปรี้ยว
เปลือกมันจะเปรี้ยว นี่แหละสุดยอด
เห็ดฟันนะดิ น้ำจิ้มเด็ดมากหอมข้าวคั่ว เข้มข้น
สุดยอดนะ
คุณผู้ชม ปลาร้าปลาซิวสัก
<laughs> อย่าพูดให้อยาก <laughs> อุตส่าห์ไม่ได้ใส่มาเนี่ย
ไม่มีปลาร้าฉีกเลยอ่ะ
อร่อย ไม่ได้กินนาน อร่อยมาก
เพิ่งได้กินนะปีเนี้ย
เม็ดเล็ก
น้ำจิ้มเด็ดมาก ใส่กะปิด้วยเหรอ
ใช่ ถ้ามันแบบว่ามีความหอม
ใส่อะไรอย่างจัง
สูตรไงสูตร คุณผู้ชม
ปอกนิดนึง
สู้ไม่ไหวเหรอ
สู้ไม่ไหวครับ เปรี้ยวเกินเปลือกมันนะ
คุณผู้ชม
มันชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้ว ฟันมันสู้ได้อยู่ฟันมันยังไม่บาง ผมฟันบางนะ
มันไม่บาง มันหายไปเลยซี่นึงอะ
ใส่กินปลาร้า
หรือปลา ทำมันเป็นตัวเลยไหมล่ะ
โอ้ย หมดเลยล่ม ชอบเปรี้ยวจริง มาเด้อคุณผู้ชม
เนื้อมัน
ตอนนี้มะยงชิดเริ่มออกแล้ว เคี้ยวข้างที่เรา ไม่ถนัด อันนี้เคี้ยวข้าว ฝั่งเนี้ย
โอ้ยคำเล็กจัง นี่แหละ โอ้แซ่บมาก
มันไม่หวานนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมล็อกห้องน้ำไว้ใช้ส่วนตัว
วิ่งเข้าป่าอ้อยแล้วพี่ ป่าข้าวโพดหลังบ้าน
ตรง หัวมันนี่เนาะมันจะเปรี้ยวอ่ะ
หัวก็เปรี้ยวเปลือกก็เปรี้ยวเพราะเปลือกมันหนา
ตรงหัวมันเปรี้ยว
บอกแล้วอย่าใส่พริกเยอะ
น้ำจิ้มอ่ะ
พริกตำเมื่อวานใส่หมดแล้วมั้ง
ครึ่งถุงอ่ะ
ใส่เยอะก็แสบท้อง อุ้ย โดน
โอ้
แซ่บจัด
นี่อมเม็ดมัน
เดี๋ยวรอช่วงมัน <coughs> เดี๋ยวรอช่วงมันงอมคุณผู้ชม ทำมะปรางลอยแก้ว
โอ้โหมะปรางอะไรแก้ว
เย็นๆเลย กินตอนร้อนๆ
ใส่ใบเตยเนาะ
แล้วมันหวานเหรอ
หอมหอม กินอากาศร้อน แต่ตอนนี้กินแบบนี้ไปก่อนนะ
ถ้าน้ำจิ้มไม่เด็ดนี่คือ
ไม่ได้ น้ำจิ้มต้องแซ่บไปด้วย อร่อย
อันนี้ถือว่าลูกยังไม่ค่อยใหญ่ มันต้องใหญ่กว่านี้
แต่ถ้า เริ่มใหญ่กว่านี้มันก็จะหวานไปเลยนะผมว่า
นั่นแหละเอามาทำลอยแก้ว
อันนี้มันยังแบบว่าอมเปรี้ยวอมหวานอยู่ กินกัดทีละครึ่งหน่วย
มะขามก็มีนะมะขามเปรี้ยวอ่ะ
มะขามกินบ่อยแล้ว ช่วงนี้อยากกินนี่แหละ มะปรางกับมะม่วง มะม่วงเบา
มะม่วงเบาก็มีนะตลาดอ่ะ ลูกเล็กอ่ะ เฮ้ย พี่ไม่ไหวไงมะม่วงอ่ะ มะปรางยังพอได้
โอ้ยเหงื่อออก จิ้มหน่อยละ <laughs> เผ็ด
บอกอย่าใส่พริกเยอะ ใส่พริกเยอะ
แต่แล้วมันก็ไม่แซ่บอีกอ่ะ มันหวานไหมอ่ะ แบบไม่มีเปลือกอ่ะอยากลองบ้างอ่ะ
ร้อน มันก็ไม่หวานหรอก มันก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิมแต่มัน ไม่ได้กัดเปลือกไง
นะมันไม่กรอบอ่ะ
มันก็ไม่ได้เขตฟันดีไงแต่มันก็เปรี้ยวอยู่เนื้อมันอะเปรี้ยวนิดนึง
ลองหนึ่งคำหนึ่งชิ้น
มากินง่าย
ก็อร่อยอีกแบบนะ แต่แบบมีเปลือกมันจะกรอบกว่า แล้วก็จี๊ดกว่าด้วย เสียดายไหม
ยุบคอเลย เอางอมๆมาดูส้ม โหคุณผู้ชม
เนี่ยลูกนี่เอา
เผ็ดน้ำจิ้มไม่นนนะ
นี่แหละ
แสบท้องเลยเนี่ย
พริกมันเผ็ดด้วยแหละ
ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วเหรอ
ยอม
<laughs>
เผ็ดน้ำจิ้ม แต่มะปรางอร่อยมาก กรอบ ไปแล้วพอก็ลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับผม หิวเมื่อไหร่ค่อยกินกันใหม่นะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินมะปรางนะครับผมมากินของเปรี้ยวด้วยกันนะฮะก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวห้องน้ำจะไม่พอเข้านะครับผมมีห้องเดียวนะฮะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปต่อไปครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ